เก๋าเก๋าเก๋า
ฮ่าฮ่า
มันเพลงไหนก็ได้ งานไม่ใช่เหรอ แม่ตะวีชัดแม่งได้ยินเสียงคนโกนอีกแล้ว
อุ้ย เสียงซอมบี้ตกใจ เบอร์
เฮ้ยทุกคน
อยากได้เบอร์รองเท้ากูเหรอ
เฮ้ยทุกคน อยากอยากทำให้ทางนี้มันหลอนวะคุณทำเงี้ยครับ
เฮ้ย อย่าเลยพี่เชื่อผมอ๋อจัดไปเพื่อรายการเราทำได้ทุกอย่างครับผม
ทำเงี้ย แม่งโคตรหลอนเลย เออรายการเราทำได้ทุกอย่าง
เห็นไหมผมทำเพื่อท่านผู้ชมขนาดไหน
เรายอมเสียสละทุ่มทุนพลังแรงพลังกายพลังใจเอ็มร้อย
ผม ทุ่มทุน ยอมเสียพลังใจอ่ะโอ้โห ผมยอมนะเนี่ย
มึงหลอนแน่ไอ้สัส มึงหลอนแน่ไอ้สัส
<laughs> โอ้อะไรอ่ะ อ่าทุบไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วย
โค้งตายกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ย
อุ้ยตกใจเพลง
อ่า
เฮ้ย
กูอยากร้องไห้
เฮ้ยรูอะไรปิด อุ้ย
อ่ะแล้วเราก็หันกลับไปฮะ หันกลับไปแล้วมีเรามาไอ้สัส
ป่ะ แล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่า
บ้า
เฮ้ยไป
เฮ้ยตั้งแต่มายังไม่เห็นผีเลยเนี่ย
โอ้ยช่างมันอย่าไปพูดถึงมันแค่นี้ก็พอแล้ว
แม่งสัตว์โคตรหลอนเลย
ไปเร็วไปดิ
ไปดิ
คิดถึงกันไปหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยได้ยินเสียงคนโกนเลยได้ยินเสียงคนโกนเนี่ย
เดี๋ยวอะ ป่ะ
ได้ยินเสียงคนโกนเนี่ย
ไปหมดแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> มีไฟด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รอด้วย
ได้ยินเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ยินเสียงซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อน
ได้ยินเสียงซอมบี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีว่ะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมีอะไรเสียงว่ะ
โอ้ยแม่งตกใจสัตว์ แม่งหลอนเสียงเลยเนี่ย
เฮ้ยห้องนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ตก
ห้องนั้นมีอาเปะ
เอาห้องนั้นมีอาเบะงั้นก็อยากเข้าเลยดีกว่านะ เอาพี่เจลี่อย่าไปกูอยู่คนเดียว พี่คิวอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้ กูเป็นภัยอยู่กับโอ้โหทางมืด
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาผมอยู่กับล็อกเนี่ย
เฮ้ย
กับ
เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิ
พี่คิว อยู่ไหนอะ
อย่าทำอย่างนี้ดิอย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
ไอ้พี่คิวไหนอะ เฮ้ยหาพี่คิวเร็วหายไปแล้วเนี่ย
โดนหมาครับ
เฮ้ยพี่คิวหายอ่ะ อุ้ยเกมเป็นไรวะ
เฮ้ยอย่าทิ้งผมไว้คนเดียวดิ
อุ้ย
อุ้ยเอาเกมอะไร
รันรัน
เฮ้ยพี่คิวอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเพลง เฮ้ยมาช่วยกันหาพี่คิวเร็ว เฮ้ยพี่คิวอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่าทิ้งผมไว้คนเดียวดิ ทิ้งผมไว้คนเดียว
พี่คิวอยู่ไหนเนี่ย
คิวก็ทีพี
เฮ้ยเห็นแสงสว่างคุณเห็นไหม
ผมอยู่ไหนไม่รู้ หลอนมาก
อ้าวใครเอาไฟมาตั้งวะ เฮ้ยเอ้ยกดกดหมอกผิดว่ะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปรับหมอก
เฮ้ยหลอนมากตอนนี้
ปรับไปตึ๊บ
เฮ้ยหลอนมากเฮ้ยใจแกได้ช่วยกูด้วย กูไม่กูกูอยู่วันนี้
เอาหายไป
กู ไอ้สัตว์ไม่เห็นผีสักตัวกูโคตรหลอนเลยเนี่ย
โย
เฮ้ยคิวไหนอะ
เออพี่คิวหาย
เฮ้ยพี่คิวอยู่ไหนอะ
ไอ้ช่วยผมด้วยใครก็ได้
อยู่ไหนวะเฮ้ยคุณเดินไปข้างหน้า
ไม่ได้
เฮ้ยพี่คิวหายวะ <laughs> อย่าหลอกนะอย่าหลอกนะยิ่งบรรยากาศก็ยิ่ง ว่ายน้ำแถวนี้เปล่าวะ ไม่มีอะ
เฮ้ย ไม่ช่วยกันเลยผมได้เสียงแมงมุมไม่ก็ตี
อ้าวอยู่ข้างนอกเหรอ
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างในนี่แหละโอ้ยสัตว์มันอยู่ข้างหน้า
แมงมุม เฮ้ยมีแมงมุมจริงด้วย
เหี้ย
โอ้โหดูด้วย
ตอนนี้ผมอยู่ในห้องผมอยู่ในห้องสมุดใครก็ได้ช่วยด้วยแม่งมามาดักหน้าห้องสมุดผมสองตัวเลย
แมงมุมไม่สัตว์ ต่อยต่อยต่อยเอาต่อยไม่เข้า เอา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 แดกกันสองคนเลยเอ้ยโดนกูด้วย
เนี่ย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 ที่มีแมงมุมสองตัวอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมปักผมปักไอ้
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ขีดไว้แล้ว เร็วๆมาช่วยผมด้วยท่านหลอดท่านสาม เอ้ยตอนนี้ตอนนี้มันจะเป็นมันจะเป็นการ adventure นะฮะคือมาช่วยชีวิตผมนะ
แอดเลนเจอร์
ไอ้เร็ว
เฮ้ยคุณเดินมานี่เดินมานี่
ท่านหลอดคิวจะตายแล้วแม่งมาดักหน้าผมสองตัวเลย
โอ้เฮ้ยคุณจะเห็นห้องครัวนะ
ดักหน้าอยู่หน้าประตูผมสองตัวเลย
นี่คือห้องครัว
เร็ว ไม่ ไม่ห้องครัวห้องครัวตอนนี้กูจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยมี ที เอ็น ทีเปล่าวะที่กูเหยียบเนี่ย
ไม่ใจแต่ผมว่ากูจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีห้องด้วยมีห้องด้วยคุณ ดูมาดูมาดู เอานี่เป็นห้องเก็บอาหาร
นี่มโอ้โหมึงจะสวยสุดไปถึงไหน
<laughs> คุณอยู่ไหนเนี่ย
ช่วยกูก่อนอยู่ห้องสมุดที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มีแมงมุมเหี้ยน่าสนใจดักหน้ากูสองตัวหน้าห้องหน้าห้องสมุด แต่เร็วเลยดิผมมาช่วยชีวิตผมโอ๊ย
เฮ้ย รู้แล้วพี่อยู่ไหน
โอ้โห มากเลยเนม
ลืมเอาพวกมาด้วย
ก็ดูดิมันวิ่งไปสองตัวเลย
อุ้ยโดนผมด้วย
ใช่ไหมเนี่ย
ตายตายซะมึง
อย่าเปิดอย่าเปิดสองบานนะอย่าเปิดสองบานนะเปิดสองบานกูวิ่งอ่ะ
ตายแล้วมึงไอ้อ้าวไฟหลุด นี่เอาเรายาวอะไรอะไม้ขีดไฟทุบแมงมุมตายเคยเห็นไหม ไอ้กัดกูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเราเราเราต้องเดินส้มเนี่ย
อ่ะผมผมไปนะพี่ผมวิ่งกันนะไปละวิ่งแล้วมึง
รอมาด้วยรอด้วย
วิ่ง
ผมไม่มีของจังหวะว่าไม่ใครเกี่ยวกับมันไม่ไอ้
อยู่กับตะวัน ตรง สองอ่ะ
ไอ้ชัดขังไอ้เหี้ย
ตะวันมันก็จะหลอนไป
โอ้ยได้ย้ำ แม่ง พุททางโคตร adventure ใช่ไหมครับไม่บน
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
นะกูพอพอกูโผล่มาห้องนี้แม่งก็หลอนอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงซอมบี้
กูไม่ได้ขับไม่ใช่ทำห้องห้องนี้ก็หลอน
เฮ้ยใครพังไฟวะ
ไอ้บ้าเดี๋ยวบ้าน
เอ้ย skeleton
ยังไม่เห็นธนู
เอ้ย
ยังไม่เห็นมีธนูใช่ไหม
โดนแดกแล้วกู
อย่าทิ้งกูไว้คน เดียว
หนีหนีเย็บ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 นักมวยเก่ามึงเตะซ้ายเตะขวาเปิดประตูให้มันเข้าไปข้างใน
ไอ้สัส
<laughs> เปิดประตูให้มันเข้าไปข้างใน
เอ้าแล้วกูก็อยู่ข้างใน
ตอนนี้ปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวสั้นนี่นี่
เปิดให้มันเข้าไปดิ
มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมเมื่อกี้มึงทำไว้ไอ้สัตว์มึงเฮ้ยจะโดน skeleton อัดตูด skeleton เกย์
เปิดให้มันเข้าไป
อ๋อแล้วนิวอยู่ชั้นไหน
โอ้ย
เนมอยู่ไหนเนี่ย ที พี มาเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่ อ่า อ่ะ อุ๊ยตกใจ คุณคนนั้นชื่ออะไรวะเนี่ย
แล้วท่านหลอดล็อกอ่ะถ้าหลอดล็อกอ่ะหายไปไหน
ล็อกชื่อเขียนไงวะอ๋อ
อยู่กับตะวัน
R ใหญ่ O เล็ก C K ใหญ่
ได้
เอาไลฟ์ผมหลุด
แล้วก็ โอเค ไปต่อเร็ว อุ้ย
คือ
<laughs> จะดับไฟทำไมตกใจอ่ะ
เราวนอยู่ในทาง เราวนอยู่ในทางเราหาทางออกไม่เจอเนี่ย
อะไรอ่ะ
คือเราวนอยู่กับกับทางกับทางพวกนี้แล้วต้องหาทางออกไม่
ไปทางฝั่ง
เฮ้ยนี่ทางเดิมทางเดิมไปทางต่อดิไปข้างหน้าต่อ
เจอเลยอ่ะ เออไปทางเดิมไปทางเดิม
เรายังมาเดินอยู่กลับไปกลับมาไม่ได้
เอ้ยมันตันตันแล้วมันวนกลับมาที่เดิมเนี่ยมาตามผมนี่
เฮ้ยคุณ ไอ้ทิ้งกูไว้คนเดียวอีกแล้วเฮ้ยตามผมมาตามผมมา
เนี่ยผมเปิดไฟไว้นะเปิดไฟไว้ตรงทางโค้งนะ
เอ้า พี่อยู่ไหนเนี่ย เอาหายอีกแล้ว
หลุดอะหลุดอะหลุดอะ
เอ็ม
อยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยตามไฟมา
เซิร์ฟพี่คิวเข้าไม่ได้อะตอนเนี้ย
เดิน
ห้องเพลงอะไรวะ
เดินตามมาทางแสงเนี่ยเดินตามมาทางแสงเนี่ย
ไปโหลดมาได้ไงเนี่ย เอ้ยซอมบี้อะ
เราต้องไป
สัตว์ แถวแตกเลยเฮีย
เดินตรงไปเดินตรงไป อุ้ย อยู่ที่ไหนเนม
แถวแตกไอ้
เห็นแล้ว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 มาแล้ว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 ทุกคนมาแล้วทุกที่
แถวแตกเลยเฮียเฮ้ย
ผมเจอทางออกแล้ว ผมเจอทางออกแล้วทุกคน
เฮ้ยเอ้ยเย็บเย็บเย็บอ่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนผมเจอทางออกแล้ว
เดี๋ยว
พี่คิวเข้าไม่ได้
กูบอก
อ๋อนี่แผนที่อย่าไปสนไปเดินทางนี้
กูบอก บอกกูเจอทางออกแล้วมันก็ไม่ มานะทางนี้ไปไหน
ไม่เรา
เนมจะ
คิว
เรายังจะ
ไปคนละ
พี่
ต้องลุย
ทางเลย
คิว
ต่อ ลุยต่อดี
คิวเข้าไม่ได้
ทางนี้มาทางนี้ อ้าวทำไมมันเข้าไม่ได้
ขอ connect time out อ่ะ
เฮ้ย พี่ปล่อยผมอยู่อะอ้าซอมบี้ตามมาแล้ว
อ้าว connect time out ลองลองเข้าใหม่ลองปิดลองปิดแล้วเอาเข้าใหม่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วผมรออยู่
เออผมถึงแล้วเนี่ย
โอ้ เอ้า
มาไหมวะ
วนกลับมาที่เดิมเหรอ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
อ่ะผมอยู่เนี่ย
เฮ้ยสัตว์
ไอ้ โอ้โหมันโผล่มาแบบ
ตายแล้วเฮีย ตายอุ้ยไม่
เอ้ย creeper
ไป
ไอ้
กูไปแล้วโอ้โหพระเจ้า
creeper พ่อมึงในปราสาทมี creeper ได้ไงวะ
กูเข้าห้อง เข้าห้องเข้าห้อง เฮีย เอา
ใครวะ
ตัวนี้
เฮ้ยเก็บเก็บว่าผมช่วยอ่ะเก็บอันนี้
ไอ้สัส
ทำปราสาทเขาพังอะ
กูไม่คำสาปประสาทนี้แม่งโคตรหลอนจริงๆอ่ะ
คำสาปเว้ยคำสาปอ่ะ
แรกๆไม่เจออะไรดิแม่งตาหลังๆแม่งตึมเลยสุด
เออหลังๆแม่งเยอะว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมเพื่อนแมงมุมแมงมุม
อุ้ยแมงมุมแมงมุม เอาอย่างนั้นตามมาแล้ว
ตายตายตายแน่ตายแน่ตายแน่
เอาเอา เอา ตายแน่มึงล็อกเกอร์
กูรอดคนหนึ่งแล้วล่ะ
เห็นแล้วปิดประตูทิ้ง
กูรอดแล้วคนหนึ่ง
วิ่งไปดูแล้ว ไอ้ตาย
อ้าว
ตายเลยอ่ะ
ตายแล้วไปเกิดไหนวะ
เอ้ยแมงมุมยังไม่ตายแต่แมงมุมยังไม่ตาย
จึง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  กูรอดอีกแล้ว
เออเออเอ้ยแดกแอปเปิลเฮ้ยดีแดกแอปเปิลแดกแอปเปิล
อยู่ในห้องกูผ่านห้องอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้ย
กูรอดอีกแล้ว
เข้าประตู
กูรอดอีกแล้ว
จอย
จะบอกว่าหนึ่งแม่งเดินผ่านไปเดินผ่านมาโดยไม่เห็นกูโง่เองเหรอเนี่ย
โอ้ย creeper มาหากูข้างนอกเนี่ยเฮ้ย
ตายมึง
ช่วยกูด้วย
ตายซะเถิด
<laughs>
ตาย
เบอร์สาม
ตายเอ้ย
แม่เจ้า คิวทีพีผมไป คิว
เรื่องเอาเอาเอาตะวันพลาดอะไรนะช็อตเด็ดเลยอะ
ผมหน่อย
เฮ้ยเด็กแก้มาดีเย็นพี่เสียวมันนะเว้ยเฮ้ยตายแล้วผมตายแล้ว
เดี๋ยว กินแล้วดิผมจะตายแล้ว
ตายแล้วตายเนี่ย
เฮ้ยอย่าดันออกประตูดิ
ตะวันพี่วามมาแล้ว
เฮ้ยเตรียมพร้อมไหมยังคุณ
ผมด้วยเร็วๆ
ไปแล้วมึงวิ่งไปแล้ว
อ่ะทุกคนทุกคนไปแล้ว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 วิ่งไปอย่างเดียว
อ้าวไม่มีตัวอะไร
เอา
เดินตามแสงไป เดินตามแสงไป
ดูทีพีผมหน่อย
เฮ้ยคุณทีพีอะไรนะล็อกให้หน่อย ผมขี้เกียจพิมพ์
เฮ้ยเดินตามแสงไป
โอ้ย creeper ระเบิดใส่หลังกูตัวแล้วเนี่ย
ดีมาดีมาดี
หาย อยู่ไหนเอาเกมเป็นอะไรอีกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาเพลงที่มันสดใส
เอลดีอาร์โอซีเคอ่ะ
เออเพลงนี้ก็ได้วะ อาใหญ่โอเล็กซีเคใหญ่อุ้ยตกใจ โอ้โห แม่งเดินไปเดินมาแบบว่าพุ่งโอ้โห
วันนี้วันนี้เดินตามแสงไปเดินตามแสงไป
เฮ้ย อ่า
พี่คิวเสก
เย้
item รหัสสองสองเจ็ดเก้าให้หน่อย
เดินตามแสงไปไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว
แต่มึงทุบไฟอย่างงี้กูเดินไงวะ
ผมเห็นทางออกแล้ว มาเร็ว เราจะทุบไปไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะไปเจอ creeper
อ้าวมีเหรอ
เอาแล้วไม่ทีพีผมเหรอ
ตามมาเร็วๆทีพี
เฮ้ย ที พี ล็อกหน่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หยุดหยุด
ตะวันนะทีพีมาแล้วไม่ใช่เหรอ
หยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่ง
เออผมทีพีตะวันมาแล้วนะ
ไม่หมายถึงล็อกอะ
ที่
ล็อกมายัง
อา
เออมาแล้วป่ะโอเค
ร์โอที
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ที เค
ขอรหัสสองสองเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปด
เอามาทำไมอะ
แผ่นเพลงอันหนึ่งจะเป็นแบบเดียวอันหนึ่งจะเป็นแบบตื่นเต้น
แบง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 
ไม่ผมเปิดเพลงรีวิวไปด้วยตอน
แล้วไปแล้ว ผมก็จะ